นี่วันสวัสดีจ้าจ้า
วันนี้เราจะมาทำยำวุ้นเส้นใส่หมูยอ
อันนี้เราใส่น้ำปลาใส่ชูรสใส่น้ำตาลไปเลยนะทุกคน อันนี้เราจะใส่น้ำมะนาวลงไป
น้ำมะนาว มะนาวสวนเราเอง
อันนี้วุ้นเส้นที่เราลวกไว้แล้วแล้วก็หมูยอจ้ะ
แล้วก็หมูยอ
อันนี้เรา เดี๋ยวเราเคล้าก่อนแล้วเราจะราดลงไปเลย เราราดลงไปเลยจ้านี่หน้าตา
นี่คือผักชี สีสดมาก ในกล้องคือโคตรสีสดเลย
คลุกเคล้า
โคตรหอมเลย
เราจะชิมดูนะจ๊ะ คุณผู้ชมจ้า น้ำปลาหน่อย ยำหมูยอ ใส่วุ้นเส้นหมูเรามันแพงก็ไม่ต้องกินจ้าเสร็จแล้วจ้าใส่ผักชีลงไป
ผักชีลงไปเลย
อุ้ย
จะเห็น
พอแล้ว เสร็จแล้ว
หิวเลย
ไปถ่าย สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายพามากินข้าวอีกแล้วนะจ้าทุกคน นี่จ้ะ ปลาหมอปิ้ง อันนี้ผักเราเป็นสวน อันนี้ผัดกะเพราปลาไหลจ้ะ อันนี้ไข่เจียว มากินข้าวกับยายนะทุกคน เตรียมน้ำก่อน กินข้าวไปน้ำคำ ปลาหมอตัวใหญ่ๆทุกคนนี่ ตาไปหามา น้ำพริกน้ำไอพริกป่นละลายน้ำปลาจ้ะ มากินข้าวด้วยกันจ้า กำลังร้อนๆเลยทุกคน ปลาหมออ้วน มันเยิ้มเลยจ้ะ เดี๋ยวยายแกะ โลกเอา ไอ้นี่ออกก่อน เกล็ด นี่จ้ะ ผ้าเช็ดมือยายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน มาจ้า ลุย ลุยเลยจ้ะ ลุยเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อนค่อยกิน แมว อร่อยจ้า คนจ้า กินด้วยกันนะ ทางทุกคนได้อะไรกินจ้า เออ จะร้องทำไมล่ะเฮ้ย อร่อยจ้า อยู่บ้านๆ กินบ้านๆจ้ะ ตามสไตล์ยายเฟื่องนะจ๊ะทุกคน ยายเฟื่องอยู่บ้านๆจ้ะ ไม่มีอะไรวิเศษพิเศษพิโส ยายเฟื่องอยู่จังหวัดชัยนาทนะจ๊ะทุกคน เขื่อนลือชื่อ งามระบือสวนนก ส้มโอดกขาวแตงกวา คำขวัญของจังหวัดชัยนาทจ้า ส้มโอที่อร่อยมากจ้ะจังหวัดชัยนาท ไหนลองผัด กะเพราปลาไหลของตาดิ ตาผัดกะเพราปลาไหลเมื่อเช้า อร่อย ก้างเยอะอะปลาหมออะต้องดูให้ดีอะทุกคน โอ้โหรำคาญไอ้สุกี้ซะแล้วเนี่ย มันร้องเล้าหรือ มันร้องเล้าหรือ แค่นี้ยายก็อิ่มแล้วทุกคน ยายกินกับข้าวไม่เปลือง ผักเราก็ปลูกเองจ้า ปลูก เหลือจะกินก็เอาไปขาย คือเรากินไม่ทันนะคะ กินไม่ทันเราก็เอาไปขายมั่ง แจกมั่งขายมั่ง อร่อยจ้าปลาหมอสดสด มัน ขอบคุณ คุณผู้ชมทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณคอมเมนต์ด้วยจ้า ขอบคุณคอมเมนต์ ที่คอมเมนต์ยายมานะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลยจ้ะ ฝากติดตามยายด้วยนะทุกคน ยายอิ่มแล้วจ้า ยายเฟื่องจ้ะ เป็นยายของน้องปูนจ้ะทุกคน ตอนนี้น้องปูนไปโรงเรียนจ้า โควิดบ้านยายก็กำลังระบาดเลยจ้ะทุกคน เมื่อไหร่จะหมดสักทีเนาะทุกคน โควิดเนี่ย แต่ก็ต้องอยู่กับมัน อยู่ให้ได้เนาะทุกคน วันนี้ยายจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า